สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะฮะกับเถิกเทิง Used Car นะครับรถของเรามีมากจริงๆนะฮะหลากรุ่นหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu Toyota Ford Mazda Nissan นะครับมีครบทุกรุ่นนะฮะวันนี้ผมจะมาชม Isuzu D-Max Highlander Super Titanium นะฮะปี 2011 นะครับตัวยกสูงเครื่องยนต์ 2,500 cc นะครับ เป็นรถที่ยอดนิยมมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ ใช้ทนใช้นานนะฮะ สำหรับ Isuzu นี่คือยอดประหยัดน้ำมันเลยนะครับกับคันนี้นะ Isuzu D-Max Highlander Super Titanium เดี๋ยวผมพาไปชมกับรถคันนี้กันนะไป เป็นรถที่ยอดนิยมมากๆนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยกับสำหรับ Isuzu D-Max Highlander นะครับรุ่น Super Titanium คันนี้นะครับ ครับบริเวณภายในนะฮะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังหุ้มมาให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็นะทุกอย่างนะพวงมาลัย สวยนะครับไม่มีรอย แตกร้าวนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะฮะกับ กระจกไฟฟ้าอุปกรณ์ครบคันนะฮะแล้วก็กระจกพับได้นะครับรุ่นนี้ กับ Isuzu D-Max Highlander รุ่น Super Titanium นะฮะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับรถคันนี้สวยมากๆเลย นะครับ เดิมทุกจุดเลยนะครับเพจยังเดิมนะครับรุ่นโลโก้ Super Titanium ชัดเจนนะฮะ ไฟส่องสว่างสวย คันนี้สีสันสวยมากๆเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับ กับ Isuzu D-Max Highlander Super Titanium เนาะ นี่ครับทุกอย่างอยู่ใน สภาพเดิมน็อตเดิมแก้มเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมซูมไปให้ดูที่ถึง น็อตข้างในห้องเครื่องเลยเห็นไหมมาร์คสีฟ้ายังอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีรอยเปิดเครื่องทำเครื่องนะฮะรถคันนี้ถือว่า เดิมสุดๆนะครับ กับ Isuzu D-Max Highlander Super Titanium นะครับคันนี้นะครับสวยนะครับเพจรถยังอยู่ในสภาพดีนะครับสภาพเดิมนะครับ พร้อมกับ เบรก ABS นะครับ ตะเข็บฝากระโปรงเดิมนะฮะสติกเกอร์โรงงานเดิม กับ Isuzu D-Max Highlander Super Titanium นะครับคันนี้ครับเป็นรถยอดฮิตตลอดกาลเลยฮะ มีตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันนี้ยังอยู่ในจิตใจของแฟนคลับของ Isuzu นะครับทั้งสวยทั้งประหยัดน้ำมันกับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะฮะคันนี้ราคานะครับอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับเริ่มต้นเหมือนเดิมครับฟรีดาวน์นะฮะขับฟรี60 วันนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ออกง่ายนะฮะมีบริการทำสัญญาให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณเนาะแล้วก็บริการจัดส่งรถให้ฟรีอีกเช่นกันนะครับกับเถิกเทิง Used Car นะสนใจติดต่อสอบถามนะหรือว่าต้องการรถคันนี้นะฮะ Isuzu D-Max ก็ cap ทะเบียนไว้นะครับดูไม่ทันใน YouTube แล้วก็ไปดูย้อนหลังเอานะฮะติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0852677704 และ 0948288562 นะครับกับ Isuzu D-Max Highlander นะครับปี 2011 สีบรอนซ์เงินคันนี้ถือว่าสวยมากๆนะฮะในรุ่นนะครับก็วันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนั้น กดติดตามด้วยนะครับกดให้กำลังใจกันด้วยวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ